สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกับวิชา หน้าที่พลเมืองเพิ่มเติมนะครับ บอกเลยนะครับ วิชานี้จะทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ สิ่งที่ แปลกใหม่ เราอาจจะเคยได้ยิน แต่เราอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ในวิชานี้เนี่ยหน้าที่พลเมืองเพิ่มเติมในหัวข้อวัฒนธรรมพื้นบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ คุณครูจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะครับ เนื่องจากเนื้อหาค่อนข้าง ยาวนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะครับ การบ้านอยู่ท้ายคลิปนะครับ อย่าแอบไปเปิดท้ายคลิปก่อนนะครับ หัวข้อที่คุณครูจะบรรยายนะครับ มันจะมีทั้งหมด 5 หัวข้อนะครับ มีความหมายของ คำสำคัญ วัฒนธรรมพื้นบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น หัวข้อที่2นะครับ การจำแนกวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาและตัวอย่าง นะครับ หัวข้อที่3 ภูมิปัญญาและตัวอย่างของภูมิปัญญา หัวข้อที่4 ปัจจัยที่มีผลต่อวัฒนธรรมพื้นบ้าน หัวข้อที่5 ความสำคัญของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้าน นักเรียนครับ วันนี้คุณครูจะบรรยายแค่3หัวข้อ นะครับ ก็อยากให้นักเรียนได้ฟังให้จบนะครับ แล้วก็การบ้านอยู่ท้ายคลิปนะครับ อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าการบ้านส่งก่อนวันที่ 12 นะครับ ดูสไลด์ถัดไปนะครับ ความหมายของคำสำคัญนะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับ นักเรียนครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านคืออะไร นักเรียนดูนะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านคือผลงานศิลปะวัฒนธรรม สิ่งประดิษฐ์วิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับ ชาวบ้านชาวชนบท นะครับ ส่วนภูมิปัญญาท้องถิ่นคือความรู้ความคิดชุมชนนะครับ หมู่บ้านภูมิภาค อย่างที่คุณครูบอกไปนักเรียนครับ วัฒนธรรมจะมาก่อนภูมิปัญญาเสมอนะครับ ทำไม เพราะวัฒนธรรมเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ วัฒนธรรมคือการดำรงชีวิต นะครับ คือการดำรงชีวิตเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ภูมิปัญญาจะตามมา สิ่งที่จะมาก่อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาก็คือ ภูมิประเทศ นะครับ เมื่อเราไปอยู่ในพื้นที่ไหน วัฒนธรรมการใช้ชีวิตของเราก็จะเกิดขึ้น เมื่อเรามีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่เกิดขึ้น มันก็จะมีภูมิปัญญาที่เกิดขึ้น นะครับ การจำแนกวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาและตัวอย่าง วัฒนธรรม2กลุ่มในระดับสังคมไทยนะครับมีอะไรบ้าง 1. วัฒนธรรมหลวงนะครับ High Culture ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งชนชั้นนะครับประเทศไทยเราจะมีชนชั้นอยู่นะครับ 2. วัฒนธรรมชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับหรือ low folk culture นะครับ เรามาดูวัฒนธรรมหลวงก่อนนะครับวิถีในราชสำนักในเมือง วิถีของชนชั้นปกครอง วิธีที่ราชการกำหนด นะครับดูวัฒนธรรมชาวบ้านมีอะไรบ้างวิถีชีวิตชนบท วิถีชีวิตชาวบ้าน วิถีชีวิตที่ชาวบ้านกำหนด นักเรียนเห็นไหมครับมันมีความต่างนะครับ เราจะบอกไม่ได้เลยว่าบ้านเรายังไม่เป็นชนชั้นนะครับบ้านเรายังมีชนชั้นอยู่นะครับแต่อาจจะไม่เหลื่อมล้ำเท่าเมื่อก่อนนะครับ แตกต่างระหว่างวัฒนธรรม2กลุ่มระดับกรณีศึกษาและทัศนศิลป์นะครับ อันนี้คือพระที่นั่งในพระบรมมหาราชวังนะครับ กรุงเทพ อันนี้คือโบสถ์สิมวัดหนองผีฮือนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเป็นสถาปัตยกรรมนะครับ เปรียบเทียบ องค์ประกอบของสถาปัตยกรรม หน้าบันพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์ นะครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับ ฐานปราสาทเทพบิดรวัดพระแก้ว นะครับ หน้าบันและฐานวัดสิมวัดหนองผีหือ เห็นไหมครับเห็นความต่างกันไหมครับอันนี้คือในเมือง อันนี้คือในจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เปรียบเทียบประติมากรรมนะครับ รูปพระแม่โพสพรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามส่งไปแสดงในงานสินค้าที่นิวยอร์ก รูปพระแม่โพสพตามบ้านเรือนชาวนา นี่นะครับ พระพุทธรูปในสิมวัดหนองผีหือจังหวัดร้อยเอ็ด พระประธานวัดหน้าพระเมรุจังหวัดนครศรีอยุธยา นะครับ เราต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าประเทศไทยเรามีความแตกต่างนะครับ ทางด้านสังคม นะครับนักเรียนจะดูว่าในเมืองหลวงเป็นยังไงต่างจังหวัดไม่ได้เหมือนในเมืองหลวงนะครับ อันนี้ต้องดูเพื่อเรียนรู้นะครับว่ามันต่างกันยังไง จิตรกรรมฝาผนังรูปพระแม่โพสพในพระบรมมหาราชวัง รูปวาดพระแม่โพสพชาวนาติดไว้บูชาในยุ้งฉาง นะครับ ความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมสองกลุ่ม กรณีศึกษาเรื่องเครื่องนุ่งห่มนะครับ ฉลองพระองค์และชุดไทยนะครับ เครื่องแต่งกายของชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในประเทศไทยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ต่างที่ต่างสังคม ต่างธรรมเนียม ต่างการใช้ชีวิต ต่างภูมิปัญญา แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน ข้อสรุปเบื้องต้นจากการเปรียบเทียบลักษณะเด่นของวัฒนธรรมสองกลุ่ม นะครับ สองกลุ่มนี้ก็สองระดับเหมือนกันนะครับ ความหรูหรา ความสลับซับซ้อน ใช้วัสดุราคาแพง พึ่งพาผู้อื่น นะครับ ตรงนี้คือวัฒนธรรมหลวงหรือ High Culture สมถะเรียบง่ายใช้วัสดุที่หาได้ในพื้นที่ พึ่งพาตนเอง วัฒนธรรมชาวบ้าน folk culture นะครับ 2.2 นะครับ วัฒนธรรม 2 ประเภท นะครับ จับต้องได้ เป็นรูปธรรม นะครับ บ้านเรือน นะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ นะครับ อาหารและยา นะครับ เครื่องแต่งกาย นะครับ วัฒนธรรมทางวัตถุ นะครับ material culture นะฮะ จับต้องไม่ได้ คือเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมความเชื่อ เรามาดูย้อนหลังกลับไปนี้นะครับ อันนี้คือที่จับต้องได้ วัฒนธรรมประเภทที่1 อันที่2คือ จับต้องไม่ได้ ความเชื่อพิธีกรรม แห่นางแมวอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นเรื่องความเชื่อ นะครับเราจับต้องไม่ได้ แต่นักเรียนเชื่อไหมครับความเชื่อมันเป็นสิ่งลึกซึ้งของชาวบ้านมากเลยนะครับเราจะไปดูถูกความเชื่อของคนอื่นเขาไม่ได้ นะครับความเชื่อใครความเชื่อมันนะครับเราเหยียดกันไม่ได้ นะครับต้องไม่บูลลี่กันนะครับเพราะแต่ละคนมีพื้นฐานชีวิตที่ต่างกัน นะครับ วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ non material culture แต่มันเป็นวัฒนธรรมทางจิตใจนะครับ spiritual culture นะครับ spirit culture นะครับมันเป็นเรื่องจิตวิญญาณนะครับ ตัวอย่างวัฒนธรรมทางจิตใจในวัฒนธรรม2ระดับพิธีกรรมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเมื่อถึงฤดูกาลทำนานะครับ พิธีแรกที่นักเรียนเห็นเขาเรียกว่าพิธีแรกนาขวัญนะครับ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญชื่อเต็มก็ได้แต่ถ้าชาวบ้านเราจะเรียกว่าแรกนาขวัญพิธีนี้ก็จะมีการที่เอาพระโคนะครับมาเสี่ยงทายว่า นะครับฤดูนี้จะเป็นยังไงจะแห้งแล้งหรือจะสมบูรณ์หรือจะน้ำหลากนะครับพิธีนี้เนี่ยเป็นความเชื่อของพราหมณ์นะครับมาจากอินเดีย นะครับแล้วก็ตกทอดมาถึงประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับว่า เรารับวัฒนธรรมมาจากอินเดียนะครับเป็นส่วนใหญ่ นะครับ พิธีพื้นบ้านอีสานนะครับพิธีแหกดำนาปลูกข้าวตาแหก นะครับชาวบ้านเชื่อว่า ตาแหกเป็นผีเฝ้าไร่นาเมื่อชาวบ้านเข้าหัก ร้างถางพงนะครับเมื่อแปรสภาพที่ดินให้ไปเป็นนา พิธีจะทำพิธีเชิญผีตาแหกตนหนึ่งมาเป็นผู้เฝ้ารักษาที่นานะครับและข้าวกล้าแต่ละปีเจ้าของนาจะต้องทำพิธีเซ่นไหว้สังเวยก่อนไถนาและเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะต้องแบ่งข้าวปริมาณ4เกวียนนะครับให้ผีตาแหกด้วยนะครับ เป็นเกวียนจำลองนะครับ เล็กๆ เราได้ข้อมูลมาจากเว็บนี้นะครับนักเรียนดูนะครับเว็บด้านล่างนี้นะครับ ภูมิปัญญาและตัวอย่างของ ภูมิปัญญานะครับ ภูมิปัญญาหมายความว่าอะไรความรู้ความสามารถในการคิดค้นหาวิธีเครื่องมือเพื่อแก้ไขปัญหาและดำรงชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นวิธีแก้ปัญหาเครื่องมือเครื่องใช้ที่คิดประดิษฐ์ขึ้นใช้ทำให้การงานสำเร็จตามประสงค์และเป็นที่ยอมรับ เป็นที่ใช้กันอยู่ในทั่วภูมิภาคนะครับภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง นะครับ เรามาดูภูมิปัญญาจากนามธรรมสู่รูปธรรม วิธีแก้ปัญหานะครับ เป็นกระบวนการคิดที่จับต้องไม่ได้ ไปสู่เครื่องมือเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับ คิดจับต้องไม่ได้ แต่จะนำไปสู่ในสิ่งที่จับต้องได้นะครับ ปัญหาอากาศร้อนฝนตก นะครับแก้ได้ไหมจับต้องได้ไหม นะครับ เราคิด วิธีแก้คือหลังคาบานลาดเอียงวัสดุมุงหลังคาไม่เก็บความร้อน มุงไม่ให้ซ้อนทับกันสนิทนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้ซ้อนทับกันสนิทแน่นนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลนะครับไม่โดนเหล่านะครับ ปัญหาคือเมล็ดข้าวมีเปลือกแข็งห่อหุ้ม วิธีแก้คือเอาครกตำข้าวนะครับให้เปลือกแตกหลุดออกจากเนื้อข้าว นี่ก็เป็นภูมิปัญญาเหมือนกันนะครับ ปัญหาคือเตามีควันฟืนคลุ้งนะครับ วิธีแก้นะครับใช้ควันฟืนให้เป็นประโยชน์นะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านวัฒนธรรมข้าวนะครับวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยวัฒนธรรมข้าวเราพูดถึงเรื่องข้าวนะฮะเพราะข้าวเป็นวิถีของคนไทย นะครับ เตรียมดิน อย่างแรกเราต้องเตรียมดินก่อนนะครับ หว่านเมล็ดนะครับหว่านกล้านะครับ เอาอย่าลืมบอกนะครับเวลาเราดำนาเนี่ยเราต้องทำถอยหลังนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ อย่าดำเดินหน้านะครับคุณครูเคยเห็นบางคนดำเดินหน้าแล้วเนี่ย คุณครูไม่รู้ว่าต้นข้าวจะรอดหรือตายครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา นะครับปักกล้าหรืออะไรเนี่ยถอยหลังนะครับ ถอนกล้าปักนะครับถอนกล้าปักดำนะครับ ต้องถอยหลังนะครับเดินหน้าเหยียบกล้าตายหมดนะครับ มีวิธีดูแลรักษาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหุ่นไล่กา เรียกเห็นไหมครับกัน กาลงมาเพราะกาคิดว่ามีคนอยู่ นะครับเก็บเกี่ยวนะครับ มีการพอเก็บเกี่ยวนำมารวมกันนำข้าวไปนวดนะครับไปตีไปนวด นะครับ ยุ้งฉางนะครับ แต่ทุกขั้นตอนชาวนาแสดงถึงภูมิปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับ ได้ประดิษฐ์เครื่องมือที่เหมาะสมนะครับต่อการใช้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างตรงนี้ที่นักเรียนเห็นนะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวนา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นบ้านเมืองเกษตรกรรมนะครับ ชาวนาจึงมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเรามากนะครับเพราะอะไรครับถ้าเราไม่มีชาวนา เราก็จะไม่มีข้าวทานกันนะครับเพราะฉะนั้น ห้ามดูถูกคนทำอาชีพทำนาทำสวนทำไร่เด็ดขาดนะครับนักเรียน นักเรียนดูครับ เรื่องของแกะที่ถูกหางปล่อยวัดอันนี้เป็นข้อมูลนะครับ จาก ปรเมศกาแก้วนะครับ ลักษณะพื้นข้าวพื้นถิ่นที่เป็นข้าวนาลึกนะครับ ข้าวท้องถิ่นภาคใต้เป็นข้าวพันธุ์ต้นสูงเพราะพื้นที่นาเนี่ยเป็นลุ่มน้ำท่วมถึงในฤดูน้ำหลาก นะครับเวลาต้นสุกนะครับ จะล้มลงกับพื้นนะครับเราต้องใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับ ในการ เก็บข้าวนะครับเพื่อจะได้สะดวกต่อการเก็บข้าวเนื่องจากข้าวมันเป็นข้าวล้มใช่ไหมครับใช้ตัวนี้แกะข้าวออกมานะครับใช้เครื่องมือนี้ นะครับเกี่ยวข้าวทีละรวงแบบใต้ครับบางท้องถิ่นที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี ด้วยนะครับ เขาจะเรียกว่ามันนะครับเรียกไอ้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับคนภาคใต้เขาจะใช้ในการเกี่ยวข้าว นะครับไม่ได้ใช้เคี้ยวนะครับ แต่ต้องมีมีดแหลมๆในการ ตัดข้าวอยู่นะครับ เขาเรียกว่า นะครับแกะนะครับ สร้างประเพณีพิธีกรรม นะครับ ชาวนาก็จะมีการสร้างประเพณีพิธีกรรมมีแห่นางแมวขอฝน ทำขวัญพระแม่โพสพทำยุ้งทำขวัญยุ้งลงแขกร้องเพลงกันเวลาเกี่ยวข้าว เยอะแยะครับนักเรียน การลงแขกนี่มันคือการไปช่วยกันทำ นะครับคือการไปช่วยกันทำ เห็นไหมครับ คนใต้ใช้อะไรใช้ลิงเก็บมะพร้าว นะครับใช้แกะเก็บเกี่ยวข้าว ใช้หมาทำอะไร คนใต้ใช้หมาตักน้ำครับนักเรียนครับ นี่คือหมาตักน้ำครับ นักเรียนครับ อันนี้คือการบ้าน นะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้เห็นในสิ่งที่นักเรียนไม่เคยเห็น ได้รู้สิ่งที่นักเรียนไม่เคยรู้นะครับแล้วคุณครูขอให้นักเรียนทุกคนทำการบ้านด้วย นะครับ ก็ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นว่านักเรียน ได้อะไรจากคลิปนี้มาอย่างน้อย5ข้อนะครับใต้ช่องแสดงความคิดเห็นในกลุ่ม Facebook ของเรานะครับ ใต้คลิป นะครับใต้คลิปที่คุณครูโพสต์นะครับก็ในห้องกลุ่ม Facebook เนี่ยนะครับ ก็จะให้นักเรียนพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็เหตุผลมา 5 ข้อ นะครับให้นักเรียนตอบอย่างอธิบายนะครับไม่ใช่ตอบสั้นๆตอบสมมตินักเรียนได้ความรู้เรื่องนี้เพราะอะไรนักเรียนถึงได้ความรู้เรื่องนี้นักเรียนได้จากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยให้มีเหตุผลมาด้วย นะครับ10 คะแนนครับ ใครที่มีเหตุผลที่ดีคะแนนก็จะมากขึ้นไป นะครับใครที่ตอบสั้นๆคะแนนก็ลดหลั่นลงมา ตามนี้นะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าในวิชาหน้าที่พลเมืองเพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับ